จำไว้นะคะสาวๆ ในรูปก็ต้องให้สวย ในคลิปก็ต้องให้เลิศ แต่ตัวจริง ไม่เป็นไรนะคะ ใครเจอ เขาจะต้องเป๊ะ เพราะเรามีตัวช่วยค่ะ อะไรที่ดี อะไรที่ใช่ อย่าลืมเอามาใช้ เอามาดื่ม เราจะได้สวยจากภายในสู่ภายนอก นี่คือสิ่งที่ครูกระแตสื่อสารให้ทุกคนให้เห็นเคล็ดลับ สิ่งที่ครูกระแตอยู่ในบริษัทแม่มดออนไลน์ ผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์มากๆค่ะ ชาวหลองค่ะ เชียร์ค่ะ ชนแก้วค่ะ นี่คือวิสาคอฟฟี่พลัสค่ะ ที่หลงรักมากๆค่ะ คุณได้ลิ้ม คุณได้ชิม คุณได้สัมผัสแล้วคุณจะหลงรักเสน่ห์ของ วิสาคอฟฟี่พลัส แก้วนี้ค่ะ กล่องนี้ค่ะ